โดราเอม่อนตอนเส้นทางอันแสนสุข
โนบิตะรีบตื่นได้แล้วนะ
สายป่านนี้แล้วเหรอ แย่แล้วแย่แล้วสายแล้วสายแล้วตายแน่ๆเลยทำไงดีทำไงดีต้องเปลี่ยนชุดล้างหน้าเปลี่ยนชุดก่อนหรือล้างหน้าก่อนดีเอาไงดีเอาไงดี
นี่ขนมปังได้แล้วนะโนบิตะเดี๋ยวก่อนโนบิตะ ฟังก่อนดิ
เฮ้ย
โนบิตะ
ขอโทษนะครับขอโทษครับ จ้า โอ้ยโอ้ยให้ตายดิวุ่นวายแบบนี้ทุกเช้าเลยฮะ
นั่นน่ะดิ ฉันก็โดนแม่ดุทุกเช้าพอไปโรงเรียนก็ลืมเอาการบ้านมาโดนครูดุอีก พอออกไปเล่นข้างนอกก็โดนใจแอนต่อยเอา พอนอนกลางวันก็ลืมทำการบ้านอีกอะ แย่จริงๆเลย เดินบนเส้นทางเดิมซ้ำๆซากๆทุกวัน เจอแบบนี้มันก็ไม่ไหวอะนะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นี่ไม่มีของที่ช่วยให้ฉันเปลี่ยนเส้นทางบนเส้นทางอื่นบ้างเลยเหรอ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วสิ <laughs> ม่อนทะอย่างนี่ไง สวิตช์สับเปลี่ยน ฮ่า นี่นะ ถ้าชูสวิตช์ไว้ระหว่างคนสองคนแล้วก็กดปุ่มเส้นทางชีวิตของทั้งสองคนก็จะสลับกันเลย
เอ๊ะ
แต่ว่าบอกเอาไว้ก่อนนะ
อะไรอ่ะ
การเดินบนเส้นทางชีวิตของคนอื่นมันไม่เกิดผลดีหรอกนะ
อ๋ออีกแล้วอีกแล้วมันจะไม่ดีได้ยังไง
ไม่หรอก บนเส้นทางชีวิตของตัวเองน่ะ เป็นสิ่งที่เราต้องแผ้วถางเองไม่มีเส้นทางไหนที่สบายๆหรอก เจ๋ยเจ๋ยหนูยายหนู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 เฮ้ยเจ๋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 ยเฮ้ยถ้าเราไม่พอใจในเส้นทางของตัวเองก็ต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองโนบิตะล่ะ
ไปก่อนนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยนึกแล้วว่าต้องสาย
โนบิตะรู้หรือเปล่านี่กี่โมงแล้วไปยืนหน้าห้องเดี๋ยวนี้เลย
ครับ
ประจำเลย
โดนทุกทีนะโนบิตะ
สายประจำตลกดี
ยังมัวชักชาอะไรอยู่อีกล่ะฮะ
อืม
อืมอืมอืม เออ ฮะ เออครับ จะไปยืนหน้าห้องเดี๋ยวนี้ละครับ
ฮะ งั้นก็หมายความว่า เราเป็นครูนะสิ มาเริ่มเรียนกันเลยนะ
ครูครับ
ว่าไงเด็กคิดสุงี้
วันนี้จะเริ่มจากหน้าไหนครับ
ก็เป็นคำถามที่ดีนะ ก็เอา คือ วันนี้ครูจะให้เล่นแบบอิสระทั้งวัน
เอ๋
ชัยโย เย้
เย้
ดีจังเลย
ทำไมเราต้องมายืนตรงนี้ด้วยล่ะเนี่ย ไม่สิ
หนุกหนาน
ต้องยืนตัวตรงแบบนี้ต่อไปจนกว่าคุณครูจะบอกให้เลิกนะ
<laughs>
เล่นเก้าอี้ดนตรีกัน
ใช่ดิ
อุ้ยเจ็บชะมัดเลยโถ่เอ้ย
คุณครูคะเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ
เป็นไงบ้าง
อ๋อคือไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล
รู้สึกว่าวันนี้คุณครูสุดยอดไปเลยนะ
นั่นน่ะสินะถ้าเป็นแบบนี้ทุกวันก็คงจะดีหรอก
ครูคะคราวนี้เล่นเกมอื่นกันบ้างเถอะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่เล่นเกมอย่างอื่น
แบบนี้แบบนี้
สนุกกว่าตั้งเยอะขอบคุณค่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก คุณครูครับขอบคุณนะ
ครับยินดีครับยินดี เอาลืมสนิทไปเลย ทำผิดซะแล้วสิเรา
เป็นไงโนบิตะคราวนี้คงเข็ดแล้วนะ วันนี้ครูจะยอมยกโทษให้เธอแต่พรุ่งนี้อย่ามาสายอีกล่ะ
ครับผมจะระวังครับ
นี่ เอ๊ะแล้วทำไมเรามายืนข้างหน้าเนี่ย
วันนี้ฉันกะจะไปดูหนังกับพี่ซึเนคิจิละฮะ หนังฟอร์มยักษ์เรื่องเคอรี่พอตเตอร์นั่นไง
เหรอดีจังเลยเนาะ
น่าสนุกดีนะ
เส้นทางนี้น่าสนุกจริงๆแฮะ
bye bye
แล้วเจอกัน
ฮะ
บาย
แล้วเจอกันนะ ฮะ นี่บ้านของเรา มันอยู่ทางนี้เหรอเนี่ย กลับมาแล้วครับ
โนบิตะมานี่สิ
ฮะ
นี่หมายความว่ายังไง อธิบายมาเลยนะซ่อนไว้ตั้ง3 ใบเชียวแม่จำไม่ได้เลยนะว่าเคยสอนให้ลูกปิดบังคะแนนสอบนะ
คือว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเนี่ย
เลิกแก้ตัวได้แล้วนะวันนี้ไม่ต้องทานข้าวไม่ต้องทานของว่าง
ไม่นะ
รีบขึ้นไปทำการบ้านซะ
ลูกโอะจ๋าของว่างมาแล้วลูก
ว้าวสุดยอด
วันนี้น่ะเป็นเค้กสูตรพิเศษที่สั่งทำพิเศษโดยเชฟจากฝรั่งเศสเลยนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าไม่อยากทานก็เหลือเอาไว้ก็ได้นะลูกนะจ๊ะ
ทานเลยนะครับ ขอบคุณที่เลี้ยงนะครับ
ไง
พี่ซึเนคิจิ
จะไปดูหนังตามสัญญากันเลยมา
ว้าวเท่จังเลยได้นั่งจริงๆเหรอครับเนี่ย
แน่นอนสิ นี่รถรุ่นใหม่ผลิตในอิตาลีซึ่งมีในญี่ปุ่นเพียงคันเดียวอ่ะ
ซึเนโอะ
ใจแอน
คิดจะไปไหนของแกบอกแล้วไงวันนี้ต้องแข่งแมตช์สำคัญผมไม่ลืมไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ
ลืมจริงๆอะแหละ
งั้นเรื่องดูหนังไว้วันหลังกันแล้วกันนะ
รู้สึกไม่ค่อยเหมือนที่คิดเอาไว้เลยอะสิ
ดูไปก็น่าสงสารแฮะ
ไม่ได้อยากนอนกลางวันสั้นหน่อยนะ
เฮ้ยโนบิตะรีบออกมาเดี๋ยวนี้เลย
นั่นเสียใจแอนนี่นะ
แย่แล้ววันนี้นัดแข่งเบสบอลนี่นะโทษทีนะโทษที
ชักช้ามากเรามีแข่งนัดสำคัญนะถ้าทำอะไรผิดพลาดระหว่างแข่งแล้วก็แกฉันจะขยี้พวกแกให้เละเลยไปโดนได้ ไป
มันอันตรายนะไม่เอานะใจแอน
กูแล้ว
ไม่เอาแล้วเลิกเป็นสเนโอเป็นใจแอนดีกว่า ถ้าเล่นพลาดวันนี้ฉันจะขยี้ให้เละเลย ตอนนี้เราเป็นใจแอนก็เลยต้องเป็น pitcher สินะ ทุกคนตั้งใจเล่นให้ดี
โอ้
เอาละ
เอา
ลงดิน
อ้าวก็
บอล นี่ใจแอนนายทำอะไรอ่ะ
โทษทีแย่แล้วสิ ถึงจะเดินบนเส้นทางชีวิตของใจแอนแต่ฝีมือเรายังเหมือนเดิมอ่ะ ดีละคราวนี้แหละ
บอลฮะ บอลเอาบอลเอ๊ะ
นี่ ชโยชโย
บอล บอลบอลบอล บอล บอล เอ้ยแค่รอบเดียวโดนไปตั้ง77แต้มเชียวละเนี่ย
ถึงแม้ว่าหมอได้จะเป็นใจแอนก็เหอะนะฉันได้จับตันด้าสักทีเลยจริงๆ
ฮะ นายเป็นแค่โนบิตะแท้ๆอย่ามาทำปากเก่งดังเลยนะ เอ๊ะ
อะไรเล่า เฮ้ย ฉันไม่เล่นต่อแล้ว มีปัญหาหรือไงฉันคือใจแอนนะ
เอ๊ะ
พูดแบบนั้นแต่ก็หนีมาสักไกลขนาดนี้เลย ไม่เป็นใจแอนแล้วล่ะ ชิซุกะนี่คราวนี้ลองเป็นชิซุกะบ้างดีกว่า คราวนี้จะไปที่ไหนนะ
อ้าวงอมงอมงอม อ้าวมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว
จะเอ้ยฮะเฮ้ย หมอนั่นนะยังเล่นไม่ยอมเลิกอีกเหรอเนี่ย
อะไรกันน่ะ จู่ๆก็เล่นแย่ลง อีก50 รอบเล่นซ้ำต่อไป
50 รอบ เฮ้ยแบบนี้ไม่เอา ในที่สุดก็จบสักทีอยากนอนกลางวันจัง เฮ้ยนอนกลางวันนอนกลางวัน ฮะ เดี๋ยวสิคราวนี้ต้องแช่น้ำเหรอเฮ้ยอย่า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 นะ ตอนนี้ฉันยังไม่อยากแช่น้ำร้อนสักหน่อยนึงอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้สึก
นะ
ฉันจะออกไปเล่นนะ
ที่ไหนเหรอ
ที่บ้านชิซุกะสิ
จะ <laughs> ว่าแล้วเชียวมาถึงขั้นนี้แล้วก็เอาให้เต็มที่แล้วกันนะอ่ะ ประตูไปไหนก็ได้
ขอบใจมากนะชิซุกะจ๋า ฮะ เฮ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ แต่ว่าชิซุกะเป็นคนเข้ามาแบบไม่บอกกล่าวเองนี่นะ
อ๋อจริงด้วยนะฮะ
ทำไมอ่ะก็ทำไมมันแปลกอ่ะ
คราวนี้เข้าใจหรือยังอ่ะการเดินบนเส้นทางของคนอื่นน่ะมันไม่เกิดผลดีอะไรเลยนะ
นั่นนะสิฉันต้องสู้เองแล้ว
โป๊ะ
เพราะฉะนั้นเครื่องนี้ฉันคง
ไม่เอาแล้วสินะฮะเอามาอ้าวเอ้ยฮะ
ต้องใช้ให้ถึงที่สุด
จะฮะ
ฉันสำนึกผิดแล้วล่ะ ต่อไปฉันจะใช้พลังของฉันเดินไปตามเส้นทางของฉันแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะ ช่วยทำการบ้านให้ทีนะ
โอ้ย โอ้ยแบบนี้ไม่ไหวแล้วล่ะ